สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณขา อี พี ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วจ้า คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบงานผ้าลีนินนะคะ ลายผ้าตัวนี้เป็นงานปกเชิ้ตนะคะ กระดุมผ่าหน้านะคะ แขนจะเป็นทรงนะคะ คุณขาแขนข้อศอกค่ะนะคะ ลายผ้าสวยๆลายผ้าเก๋ๆกันแบบนี้เลยนะคะ อกอยู่ที่ สี่สิบหก ค่ะ ความยาว ยี่สิบห้า นะคะ คุณขากับราคาตามนี้เลยนะคะชื่นชอบสีไหนสีอะไรแจ้งแอดมินว่านะคะ แดงจ้า ตัวนี้เราเรียกม่วงนะคะ ส่วนที่ใส่อยู่นะคะ คุณขาเขียวค่ะ ใครรับนะคะสีไหนนะคะคุณสีอะไรนะคะ แจ้งนะคะแอดมินมาได้เลยค่ะ กับนะคะลายผ้าสวยๆงานเก๋ๆรุ่นนี้สนใจนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ทักนะคะ เบอร์โทรและลิงก์ไลน์แอดใต้ล่างมาได้เลยนะคะสำหรับนะคะ งานรุ่นนี้ค่ะคุณขาใครที่ไม่เคยเจอเจอกันนะคะ เพิ่งเข้ามาติดตามกันครั้งแรก อย่าลืมกดนะคะ Subscribe กดติดตามให้กันนะคะ คุณขาตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าพี่บีตามหา หนึ่งหมื่น sub อยู่นะจ๊ะ ขอให้ถึงหมื่น sub ไวๆนะ คุณขาสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะกราบขอบคุณมากๆค่ะกับนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนนะคะพี่บีค่ะนะคะ แล้วเรามาเจอเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้กราบสวัสดีนะคะ